สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ หลังจากเมื่อวานเนี่ยมีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่มโหฬารตระการตาของสถานีโทรทัศน์ Top News ที วี ซึ่ง กลายเป็นบริษัทหนึ่งซึ่ง มีอนาคตอันก้าวไกลในเรื่องของการนำเสนอข่าวสาร อันเป็นจริงให้แก่พี่น้องประชาชนชาวไทยต่อไปนะครับหลังจากที่มีการเปิดตัวแล้วเราก็คงรออีกไม่ถึงสิบวัน เราก็จะได้พบกับทีมงานคุณภาพ ที่มารวมตัวกันที่สถานี Top News ที วี นี้อย่างแน่นอนนะครับตามผังรายการที่ได้กำหนดไว้ ก่อนถึงวันที่หนึ่งเนี่ยผมก็มีเรื่องราวเล่าสนุกๆที่ได้ เข้าไปดูใน Facebook ของท่านพิธีกรคนสำคัญต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Facebook ของคุณกนกรักวงศกุล ซึ่งมีเรื่องเล่าที่สนุกๆมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันบ่อยมากที่สุดครับ สิบสอง ปีก่อน ผมให้สัมภาษณ์นิตยสาร Lips ในวาระครบรอบ สิบ ปี นิตยสารสุดรักของพี่ศักดิ์ชัยกาย ผมให้สัมภาษณ์โดยแบ่งชีวิตคนเป็น สิบ ปี เจ็ด หรือ แปด ครั้ง และผมให้ความสำคัญกับ สิบ ปีแรก คืออายุ ศูนย์ถึงสิบ ขวบมากที่สุด ในทศวรรษที่สอง ซึ่งเขามักจะเรียกว่าเป็นทางโค้งสำคัญ จะนำพาชีวิตเราไปสู่เส้นทาง อยู่ที่ทางโค้งนี้ และผมบอกไว้ว่าทางโค้งใน สิบ ปีที่สองนั้น ขึ้นอยู่กับช่วง สิบ ปีแรก สิบ ปีสุดท้ายของชีวิตจะกลับไปมีสภาพคล้ายกับ สิบ ปีแรกด้วย คือเริ่มจะเดินไม่ได้ สิบ ปีแรกเริ่มหัดเดิน มาอ่านเจอในไลน์ไม่ทราบท่านใดเขียนไว้ สิบ ปีเจ็ดครั้ง ชีวิตคนเรา จะมี สิบ ปีกี่ครั้งกัน ถ้าคนเราอายุเฉลี่ย เจ็ดสิบ ปี เราก็มี สิบ ปีแค่เจ็ดครั้ง หนึ่ง สิบ ปีแรก หมดไปกับความไร้เดียงสา สอง สิบ ปีต่อมา หมดไปกับการศึกษาเล่าเรียน สาม สิบ ปีต่อมา หมดไปกับการทำงานและการใช้ชีวิต สี่ สิบ ปีต่อมา หมดไปกับการสร้างฐานะ สร้างครอบครัว ห้า สิบ ปีต่อมา หมดไปกับการลงหลักปักฐาน รักษาสิ่งที่หามา หก สิบปีต่อมา หมดไปกับการดูแลรักษาสุขภาพกายใจให้แข็งแรง เจ็ด สิบปีสุดท้าย หมดไปกับการปล่อยวางทุกสิ่ง รอคอยการกลับบ้าน แต่ละสิบปีผ่านไป ไวเหมือนโกหก นี่ก็ผ่านปีใหม่มา ยี่สิบเอ็ด วันแล้ว อีกไม่นานปีนี้ก็จะผ่านไป อีกไม่นานจริงๆ มีอะไรที่เราทำไปแล้วมากมาย และยังมีอะไรอีกมากมายที่เรายังไม่ได้ทำ เวลาคือหน่วยเงินในกำมือของเราที่เอาไปแลกสิ่งอื่น เราเอาเวลาไปแลกงาน เราเอางานไปแลกเงิน แต่เราไม่เคยเอาเงินไปแลกเวลาคืนกลับมาได้สักที ถ้าธนาคารเวลามีจริง เราก็ไม่เคยมีสมุดบัญชีสักเล่ม ที่จะให้เราดูได้ว่า ตอนนี้เหลือเวลาอยู่เท่าไหร่ เรารู้ว่าเราใช้เวลาสิบปีของเราไปกี่ครั้งแล้ว แต่เราไม่อาจรู้ว่าเราจะใช้สิบปีที่เหลือของเราได้ครบไหม เมื่อเราหันหลังกลับมา ขอให้พูดได้เต็มปากว่า เราใช้มันไปอย่างไม่น่าเสียดาย ชีวิตคนเราจะมีสิบปีสักกี่ครั้งกัน ใช้สิบปีเจ็ดครั้งของเราให้คุ้มค่า หรือถ้าคุณมีสิบปีแปดครั้ง เก้าครั้ง ก็ขอให้คุ้มค่า วันพระ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นแปดค่ำ เดือนสาม ปีชวด